สวัสดีค่ะ วันนี้จะขอมาแบ่งปันเกี่ยวกับความรู้ของกระชายสมุนไพรไทยๆของเรานะคะ ที่มีสรรพคุณประโยชน์ ในแง่ที่ว่าเป็นยาบำรุงร่างกาย ยาอายุวัฒนะ บำรุงกำลัง ชะลอความแก่ลดความอ้วน บำรุงหัวใจนะคะ ซึ่งจริงๆประโยชน์ของเขามีมากมายค่ะ แต่ว่าจะดึงมาในแง่ของการที่จะรักษาเกี่ยวกับโรคแผลในปากนะคะ ปากเปื่อย ปากนกกระจอก หรือเป็นแผลในปากนะคะ เนื่องจากว่ากระชายในอุดมไปด้วยวิตามินแร่ธาตุมากมาย มีสรรพคุณทางยา เพราะว่ามีสารเคอร์คูมินที่ช่วยต้านการอักเสบ ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรคได้นะคะ ซึ่งที่ได้ทดลองทำนี้นะคะ ก็เอาคุณสมบัติของเขาในการรักษาแผลในปากนะคะ นำมาผสมกับเกลือในน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็เขย่าให้เข้ากัน ก็นำมาบ้วนปากเพื่อรักษาแผลในปากได้นะคะ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราใช้ประโยชน์จากสมุนไพรบ้านๆของเรามานำมาใช้เป็นในแง่ของน้ำยาบ้วนปากนะคะ ซึ่งส่วนตัวนี่ได้ไปสั่งกระชายเป็นลักษณะเป็นผงแห้งนะคะ จากชุมชนที่เป็นลักษณะโครงการสมุนไพรไทยค่ะ ใน Shopee หรือ Lazada ก็มีขายนะคะ ก็เลือกดูค่ะ เพื่อที่จะสะดวกในการที่เราจะนำมาปรับใช้นะคะ ตามคุณสมบัติและก็ประโยชน์ทางยาของเขาค่ะ ในการที่จะช่วยรักษาช่วยแก้โรคในปากในคอได้นะคะ ในการทำก็ง่ายๆค่ะ เราก็ใช้น้ำอุ่นมาใส่ในขวดเดิมของน้ำยาบ้วนปากค่ะ แล้วก็ใส่กระชายผงประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ เกลือป่นประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วนำมาเขย่าให้เข้ากันค่ะ ง่ายๆค่ะ แล้วเราก็สามารถนำมาอมกลั้วปากคอของเราทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นก่อนนอนได้เลยนะคะ ก็หวังว่าทุกท่านสามารถนำไปปรับใช้ นำประโยชน์ตรงนี้ไปใช้ได้นะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการประยุกต์ใช้ซึ่งส่วนตัวได้นำมาปรับใช้นะคะ หากใครมีกระชายสดก็สามารถมาทำได้ในแบบเดียวกันนะคะ หวังว่าคงเกิดประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ